นายพลดูเลยสวัสดีครับคลิปนี้ก็นำ ความน่าสนใจเกี่ยวกับถนน ที่กำลังปรับปรุง มานำเสนอทุกท่านนะครับผม เช็คเริ่มขยายถนน4เลนยาว7กิโลเมตรเชื่อมวังน้อยบางปะอิน สร้างเสร็จปี 2570 รายละเอียดในคลิปก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตามให้ นายพลดูเลยด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ คนใช้รถใช้ถนน รีบเช็ครถติดเส้นทางเลี่ยง กรมทางหลวงชนบทเริ่มขยายถนน4เลนยาว7กิโลเมตร เชื่อมวังน้อยบางปะอินพระนครศรีอยุธยาสร้างเสร็จปี 2570 อัปเดตล่าสุดนะครับ แจ้งคนใช้รถใช้ถนน รีบเช็ครถติดเส้นทางเลี่ยง กรมทางหลวงชนบทขยาย4เลนยาว7กิโลเมตรเชื่อมวังน้อยบางปะอินพระนครศรีอยุธยา สร้างเสร็จปี 2570 กรมทางหลวงชนบท เริ่มเข้าพื้นที่ขยายถนน4เลนกว่า7กิโลเมตร เชื่อมอำเภอวังน้อย อำเภอบางปะอินเพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งแก้ไขปัญหาการจราจรในระยะยาวคาดแล้วเสร็จในปี 2570 นายมนตรีเดชาสกุลสมอธิบดีกรมทางหลวงชนบท เปิดเผยว่า กรมทางหลวงชนบท ได้เริ่มเข้าพื้นที่ ดำเนินโครงการก่อสร้างถนนทางหลวงชนบทสายออ่างยอยักษ์3046แยกทางหลวงหมายเลข309บ้านตลิ่งชันอำเภอวังน้อย บางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อต่อเติมโครงข่ายให้สมบูรณ์ ส่งเสริมระบบการคมนาคมขนส่ง แก้ไขปัญหาการจราจรหนาแน่นอย่างเป็นรูปธรรม โดยคาดว่าจะดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จ ในปี 2570 ต่อไป อธิบดีกรมทางหลวงชนบทให้รายละเอียดว่า ถนนทางหลวงชนบทหมายเลขออ่างยอยักษ์3046แยกทางหลวงหมายเลข309บ้านตลิ่งชัน อำเภอวังน้อยบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นเส้นทางสายสำคัญ ที่เชื่อมกันระหว่างอำเภอวังน้อยกับอำเภอบางปะอินเข้าด้วยกันจุดเริ่มต้นของสายทางเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข309และจุดสิ้นสุดสายทางบรรจบทางหลวงหมายเลข3056ปัจจุบันเป็นถนนสายลาดยาง2ช่องจราจร ช่องจราจรแคบ เนื่องจากเส้นทางดังกล่าว มีปริมาณการจราจรทั้งรถยนต์ รถโดยสาร รถบรรทุกขนาดใหญ่ ใช้สัญจรเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้ถนนมิตรภาพชำรุด ทำให้ผู้ใช้เส้นทางไม่ได้รับความสะดวกในการเดินทาง ดังนั้นเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชน กรมทางหลวงชนบท จึงได้ดำเนินการก่อสร้างถนนสายดังกล่าว โดยมีจุดเริ่มต้นระหว่างกิโลเมตรที่0+000 ระยะทาง 7.250 กิโลเมตร ทำการก่อสร้างขยายถนนจากเดิม 2 ช่องจราจร เป็น 4 ช่องจราจร เป็นผิวจราจรแบบคอนกรีตเสริมเหล็ก มีไหล่ทาง พร้อมก่อสร้างสะพานกลับรถ 4 แห่ง และสะพานข้ามคลอง 1 แห่ง มีการทำระบบระบายน้ำ ไฟฟ้าแสงสว่าง ติดตั้งเครื่องหมายจราจร และสิ่งอำนวยความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้เส้นทาง โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 619.600 ล้านบาท เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จะเป็นการต่อเติมโครงข่ายทางหลวงชนบทให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น พัฒนาเป็นทางลัด ทางเลี่ยงระหว่างอำเภอ ส่งเสริมการขนส่งพืชผลทางการเกษตร และสินค้าเชิงอุตสาหกรรม ตลอดจนเป็นการแก้ไขปัญหาการจราจรในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในระยะยาวได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินงานของโครงการ สอดคล้องกับความต้องการ และเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่ให้มากที่สุด ก่อนดำเนินการก่อสร้างกรมทางหลวงชนบท ได้จัดประชุมการมีส่วนร่วมภาคประชาชน และลงนามบันทึกความร่วมมือ 3 ฝ่าย หรือว่า MOU นั่นนะครับ ระหว่างกรมทางหลวงชนบทผู้รับจ้าง และผู้แทนประชาชน ซึ่งได้มีการนำเสนอความเป็นมาลักษณะของโครงการ ขั้นตอนการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงาน พร้อมทั้งได้มีการตอบข้อซักถาม รับข้อเสนอแนะ ความเห็นจากผู้นำชุมชน ประชาชน หน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง ณสำนักงานเทศบาลบ้านสร้าง อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อเดือนมกราคม 2568 ที่ผ่านมาครับ ก็จะขยายเป็น 4 เลนนะครับ ช่วงวังน้อยบางปะอิน ช่วงนี้ทุกท่านก็คงจะเคยผ่านไป มีประชาชนใช้บริการ บนถนนสายนี้หนาแน่นนะครับ เพิ่มเป็น 4 เลน ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมแนะนำแสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกับนายพลดูเลยด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ